คนที่คลานได้เก่งที่สุดคือการินนะครับ สามารถกลับตัวได้ แต่การันแค่นอนเฉยๆได้ เขาพยายามจะพลิกตัว
โอ้ยสงสาร ใครร้องอ่ะ
การิน สงบแล้ว อ่าโอเค ต่างจากคนนี้เห็นไหมครับ การันก็จะเงียบๆ เป็นคนนิ่งๆ ไม่รู้ว่าใครใจร้อนเนี่ย คนเนี้ย นี่ครับเราสาธิตการดูนิสัย คนใจร้อน นะแต่ว่าเป็นผู้นำก็คือการินนะครับ สามารถเป็นผู้นำ คนนี้ใจเย็นๆนะครับ เป็นคนที่เป็นเจนใจดี อืม ครับครับอ่ะสู้ๆครับ สู้นะอ่ะ โอเค